กำลังจะไปขึ้นนาราลายพอหาว่าไปชินคันเซ็นเหรอ จะช่วยตอบหน่อยสิ
เป็น เจ อาร์ ไม่ใช่ชินคันเซ็นนะ
อ่า อันนี้ก็จะไปวัดเบียวโด
Byodoin เบียวโดนั่นแหละก็คือเบียวโดอินแปลว่าวัด
เบียวโดอินเออ อินแปลว่าวัด โอเค ก็คือดูไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม คือมันซับซ้อน มัน
เราจะไปที่ทางนาราไลน์นะ
เราจะไปนาราลายนะครับ นาราลาย อ่ะ ดูป้ายอ่ะ
เบอร์แปด
เบอร์แปดถึงสิบอ่ะ นาราลาย ถ้าเก้าจะเป็นเที่ยงครึ่ง ถ้าแปดจะเป็นเที่ยงสามเจ็ด
ตรงนี้ทีนึงมันจะบอก
อ๋อ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณเที่ยงยี่สิบ เราจะไปให้ทันเที่ยงครึ่งคุณผู้ชม มันดูไม่รู้เรื่องจริงนะ มันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยโอเค อย่างน้อยจากคำว่านาราลายได้ นาราลายได้ก็โอเค อ่ะ มา
เนี่ยเขาก็จะไป Kyoto ไลน์ไปชิน
อ่ะ Kyoto ไลน์ไปชินคันเซ็นไม่เอา เราจะไปนาราลาย อันนี้ข้าว ตามจิ๊บอย่างเดียว นึกเลยมองตามจิ๊บ
เออเอามาไปรถไปเก้านี่ไงแปดเก้าลงนะ
อ่า แปดเก้านะ
นี่ไงเขาจะบอกว่าถ้าเผื่อเป็นรุ่นปกติจะจอดที่ไหนบ้างรุ่น Rapid จอดที่ไหนบ้างใช่ไหม
เออ
เออใช่ทีเนี้ยเราอยู่ตรง Kyoto เนาะเราจะไปที่อูจินี้จอดทุกอันคือเราจะขึ้น Rapid ก็ได้จะขึ้นมิยาซาโคจิ
เออ
Rapid ก็ได้
อ่า ขึ้นเลยก็ได้
ขึ้นปกติก็ได้
อ๋อ
เออแต่ว่ารถปกติ
อันไหนเร็วสุด
อันนี้เร็วสุดแต่ว่าอันเนี้ยเรามาก่อนสิบนาทีเราก็ขึ้นอันนี้ไปเลยก็ได้ไป
อ่า อ่าไม่เป็นไรลองดู ไม่ได้จะเสีย เพราะว่าในในใน Google ก็หา มันก็บอกให้ไปนาราลาย
อยู่แล้วแต่หมายความว่านาราลาย
จะลายขบวนไหน
ขบวนไหนรถมาแล้วหรือเปล่านนท์
เที่ยงครึ่ง
อ้าวเพิ่งยี่สิบสอง
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะจะปิดละเดี๋ยวจะไปเปิดเปิด Google Map ก่อน
ไม่ต้องเปิด
เอาไม่เปิดเหรอ
อ๋อนี่ไงเขาบอกแล้วนี่ไง
อ๋อเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะจิ๊บบอกไม่ต้องเปิด วิ่งอะไร
นี่
อ่าอันนี้อันนี้เร็วสุด
อันนี้รถ Rapid อันนี้รถ Rapid เร็วสุด
ไปไหม
ไม่ อันนี้มันจะช้ากว่า มันจะออกช้ากว่าเราอีกเจ็ดนาที
เออเที่ยงสามเจ็ดเออใช่
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นฝั่งนี้
อ่า แต่เก้าอันนี้เปิด อันนี้ อันนี้ออกเร็ว อันนี้ออกเที่ยงครึ่ง อีกเจ็ดนาที
แต่ว่าเราต้องหาที่เข้าให้เราได้นั่งเนาะ
อ๋อ เราจะหาที่เข้าให้เราได้นั่ง
แต่ไม่รู้จะมีไหม
แต่ไม่รู้จะมีไหม อ๋อ คุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนจะไม่มี ก็คือขึ้นไปเถอะ ไม่ได้นั่งก็ไม่เป็นไร มิยาโกจิ Rapid Service oh my god โอ้ยแต่เขาบอกข้างซ้ายหน้าเข้ามากเลยผอบอก แต่จิ๊บบอกว่าเราไปอันนี้แหละ เพราะนี้ออกเร็วกว่า คุณผู้ชมดูความสามารถของจิ๊บนะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คุณผู้ชมคงจะเข้าใจ เห็นเห็นไหมก็มีที่นั่ง อ่ะ มา ไหนหาที่นั่งเลยนะอะไรสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริป อุ้ยขอโทษ อ่ะ เมื่อกี้จะ limb ischemia จะกลายเป็น limb accident แทน <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนชื่อทริปใหม่เป็นทริป limb ischemia เห็นหน้าละลื่นฮะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
ก็เพราะว่า หนาวจน limb ischemia เลือดจะไม่ไหลเวียนแล้วเนี่ยเห็นหน้าจะละลื่นอย่างนี้ใส่สี่ชั้นคุณผู้ชม อุ้ยขอโทษ
อะไรแต่ละเมืองนะ
อะไรนะ
ไม่เหมือนยัง
บอส coffee แปลว่าอะไรวะ
ระวังระวัง
อันนี้เราก็จะไปเที่ยวกับ local guide local guide ก็คือหน้าเดิม
โอ้สวย เขาว่ามาบ่อยมาก
เขาก็มาบ่อยมาก
ล่าสุดก็คือสามเดือนที่แล้ว
ก็คือพอสืบอดีตชาติไปก็คือเธอเป็นเป็นแม่ชีอยู่ในวัดแห่งนี้มาก่อน
เดี๋ยวจะเป็นทิปบอย ต้องฉี่ทุกๆสถานี
อะไรนะ โอ้ยไม่ไหวคุณผู้ชม ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำ
หมาเยอะมาก
อ๋อ
ในหมา
เป็นไง นั่นน่ะโกลเด้นน่ะ
นั่นเยอะแล้วเหรอสามตัว
เยอะแล้วนะ
โถคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองคิดสภาพสิว่าผมต้องมาเที่ยวกับคนแบบเนี้ย
น่ารักจัง
ที่เราเห็นหมาสามตัวแล้วก็บอกหมาเยอะจัง
มันดูสะอาด เหมือนตัวสุดท้ายไม่ใช่โกลเด้นเลย
เออหน้าขาวด้วย
เออไม่รู้เหมือนกันเนาะอืมอ่ะ ดีนะ
ตัวสุดท้ายเหมือนลิงเลย
แต่มันหนาวมากจริงนะ นี่คุณผู้ชมดูนี่ ถุงร้อน พลอยซื้อมาบอกขยำขยำขยำแล้วจะร้อน
นวัตกรรม
เป็นนวัตกรรม เนี่ยขยำเท่าไหร่ก็ร้อนกำแต่แต่กำแล้วมันก็ไม่ค่อยอุ่นหรอกนะอากาศมันเย็น
อุ่นนะ อุ่นร้อนเลยอ่ะ
ต้องใส่สี่ชั้นนะคุณผู้ชม
แม่น้ำอะไรนะนนท์
เอา
ยังซีเกียง
<laughs> ก็น่าน่าจะแม่น้ำอูจิเหมือนกันไหมน่าจะชื่อเดียวกันไหมมันมันเหมือนแม่น้ำผ่านเมืองอ่ะ
ข้าม
เออผิดพลาดประการใดก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เอออัดอยู่ไม่สามารถจะเปิดได้ อาจิ๊บอ่านป้ายสิอ่านป้าย
อุจิบาชิ นิชิซุเมะ
อ๋ออ่านไหม
ก็คืออุจิบาชิบาชิคือสะพาน
หรอ
เออนี่ไงสะพานข้ามอุจิ
อ่ะ อูจิเป็นสะพานที่เก่าที่สุด ใช่ไหม oldest หนึ่งหนึ่งในสะพานที่เก่าที่สุดเชื่อว่า โอ้ first time มานานมากแล้วพันสามร้อยปีมาแล้ว
อ๋อ อืม
damage again and again by war นะ earthquake โอ้โห
อืม อืม
แต่ก็ restore several time นะ
อืม
อ๋อ เป็น important point for crossing the river
อืม
อ่าโอ้เป็น symbol of อุจิเลยนะ
อืม
โอเค แต่ว่าไอ้โควินวากะชูอะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะ
อืม
เนี่ย work of
ลิเทเจอร์
เออ literature โอ้มี craft product ด้วยนะ โอเค คุณผู้ชม สรุปก็คือมันก็คือสำคัญนั่นแหละ
ต้นหลิว ก็ต้นหลิวก็หลิวอะ
อ๋อเหลียวแต่จริงวิวดีนะจริงแสดงว่าถ่ายรูปน่าจะสวย
ใช่
คุณผู้ชมว่าไหม
ครั้งที่แล้วเราก็ถ่ายปะ
ถ่ายรูปน่าจะสวยทั้งนั้นนะเออเราไม่ถ่ายวิดีโอแล้วคุณผู้ชมขอถ่ายรูปเดียวก่อน
มีตรงนี้
อันนี้ก็คือร้านที่ดูมาตั้งแต่ในที่กรุงเทพ ว่าจะมา ก็ไม่รู้ว่าจะสวย เหมือนรีวิวหรือเปล่า แต่บรรยากาศอะร้อยเต็ม บรรยากาศดีมาก อยู่ริมแม่น้ำอูจิ อืม น่ากินอันนี้ โอ้น่ากินทุกอันคุณผู้ชม น่ากินทุกอัน เอออันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ากิน โอ้โห นี่แหละ ร้านดังนะคุณผู้ชม อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแหละ เพราะเดี๋ยวจะต้องไปสั่งอาหาร ตามจิ๊บไปจิ๊บไปชั้นสอง โอ้โห
ไม่ค่อยเห็นวิวไม่ค่อย
ตั้งตรงนี้ก็ได้
ได้ไหม
ก็ตรงนี้ก็ได้นะ
เอาไปนู่นแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค อ่ะ
ลงไปสั่งทีนี้
อ่ะ จิ๊บบอกว่าให้ลงไปสั่งครับ
เราไม่หิว
บรรยากาศดีมาก
ร้อนแล้วเนี่ย
อุ่นเลยต้องถอดโค้ท
ใช่
เรามากับ local guide เดี๋ยว local guide จะให้คำนิยามเขาว่าหมาเยอะ
นี่นี่เห็นไหมนี่
โน้ต แกดูสิข้างหน้าหมาเยอะแกเห็นไหม
สี่ตัวเนี่ยนะ
เอ้า ถ้าเกิดมากกว่าสี่เรียกเยอะ <laughs> สองแกไม่เรียกเยอะ
ก็มันเป็นสาม
ของแกสามตัวไม่เรียกเยอะ ต้องสี่ตัวเท่านั้น
นี่ไงชาเขียวชาเขียว
อันนี้ก็กำลังเดินไปที่อะไรนะจิ๊บ
อันนี้เขาเรียกถนนแห่งชาเขียว
ถนนแห่งชาเขียว
ถึงชาเขียว
คุณผู้ชมดูสิ ถนนแห่งชาเขียว
ร่มร่มแกต้องมีของฝากแม่แกที่ติดผมแน่เลย
อันนี้คือร่ม
อ๋อบนหลังคาเหรอ
ใช
นึกว่าไก่
่
คุณผู้ชม <laughs> ให้ดูนกฟินิกซ์ผอ.บอกว่านึกว่าไก่ local guide ก็เลยไม่อธิบายผอ.อีกต่อไป เพราะว่าอารมณ์เสีย
แต่ว่าพอเรามาช่วงบ่ายอ่ะมันจะย้อนแสง
เพราะ อ่า พอเรามาช่วงบ่ายก็นึกว่าย้อนแสง แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ผอ.เลย ผอ.บอกว่าเหมือนเป็นไก่ แต่เราว่ามันเห็นนกฟินิกซ์ชัดมากเลยนะ เพราะมันย้อนแสงออก โอเค
มองไม่เห็นเลย
ย้อนมาก
ก็ถ่ายถ่ายไปก่อนแล้วกัน เพราะมองไม่เห็นเลย
เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็คือไปปรับภาพเอา เอาเขาบอกว่ามันเป็น original หลังเดียวนะ ที่ผ่านอะไรมามากมาย
หรอ
คือเป็น original แบบ
อันนี้คือสร้างใหม่หรือของเดิม
ของเดิม
อ๋อเหรอ นี่คือของเดิมเลยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นเป็นอาคารของเดิมที่เหลือยังไม่กี่ที่ ที่ผ่านพ้นสงคราม
เก่งมาก
อะไรมาได้ แค่ศาลานี้ด้วยศาลาเดียวด้วยนะ อันอื่นเนี่ยเป็นของใหม่ แต่อันเนี้ยเป็น original โอ้โห
อ่ะทุกคนดูนะ
อ่ะคุณผู้ชม
นี่ มองเห็นไหมเนี่ย
คุณผู้ชมมองเห็นไหม มันก็เห็นเงานะ เฮ้ยแต่ในกล้องฉันชัดนะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ โฟกัส
ยังไง
โอเค เห็นไหม ก็คือมันเป็นภาพอยู่ในเหรียญเลยนะจิ๊บ
เหรียญสิบ
จริงเหรอ
เหรียญสิบ
เยน
เหรียญสิบเยน
ten เยน ten เยน
โอเค ก็นี่นะครับ เป็นอาคารที่เป็นสมบัติของชาติ เป็นขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้ว
อ่ะโน้ตดูอ่ะเทียบนี่ไง นี่เห็นไหมเห็นนกฟีนิกซ์อยู่ข้างบนไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เออเราไม่รู้เลยเนาะ
อืม
อืม เป็น เป็นเหรียญเดียวของญี่ปุ่นที่ใช้
เฮ้ยแกมันเห็นเหรอ
ที่ใช้เป็นเป็นสถานที่
เหรอ
เออ เพราะว่าเหรียญอื่นน่ะ มันก็จะเป็นอย่างอื่นน่ะเป็นรูปเอ่อดอกอะไรนะดอกอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
อื ม อ๋อเป็นเหรียญเพียง
เหรียญร้อยก็จะเป็นรูปอะไรอย่างอื่น
เอ่อ เป็นเพียงเหรียญเดียว
เออเราปิดเขาว่า
อ้าว
ยังไงนะ
ให้เห็นมีให้ได้เห็นมือแก
เออ
ที่ถือเหรียญอยู่
มันก็ต้องทำให้มันชัดลึกอ่ะ
แล้วก็เห็นชัด คุณผู้ชม เออ เดี๋ยวจิ๊บจะต้องถ่ายรูปให้ผอ.
เอาถูกไปเชื่อมงงว่ะ
แล้วครับ เออ มันจะชุลมุนนะผมจะต้องปิดเทปละ
เซนซอรี่เยอะแล้วงงว่ะถ่ายเล็บอีกไหม
เพราะว่า มันจะไม่ใช่ของง่ายอ่ะ การถ่ายรูปให้ผอ.อ่ะ
สามารถไหม
สามารถอยู่นะเดี๋ยวเราหา
ควันก็ออกปากมือก็จะแข็งอยู่แล้ว
เราจะเราจะถ่ายมันคงมันตื้นชัดลึกอ่ะ
เออจริง เป็นห่วงเออ
กระจก
เพื่อนร่วมทีมมากคือ
หน้าจอก็แตกร้าว
พลอยบ่นว่ากำลังจะอีทีมแล้วพลอยใส่ถุงมือเราไหมอะ
เออพลอยเอาถุงร้อนมาใส่ดิ
ถุงร้อนมีเปล่า
โน้ต
แล้วมันก็จะอีทีเมลเหรอ
มันไม่เห็นมีชัดตื้นชัดลึกเลยอะแกทำยังไง
ฉันไม่เคยถ่ายฉันก็เลยถามแกว่าทำไง
โอ้คุณผู้ชมมันหนาวมันหนาวมากครับอืม
มันต้องยื่นแล้วก็ถ่ายได้
ฉันเลยไม่เคยกดไง
ริมจะอีทีเมีย
มีแค่นี้
อ๋ออ๋อ ตอนนี้พลอยได้
ไม่ได้
พลอยได้ถุงร้อนแล้วไม่อีทีเมียแล้ว
มันไม่ได้อ่ะเอาลอง
รอดแล้ว
ไม่แดดมาแล้ว
แดดมาเนี่ยไม่ได้
ริมสวาย อ่ะคุณผู้ชมดู
มัน มันไม่ได้โน้ตเพราะว่า
โอ้อิชิเมียยัง
มันต้องชัดทั้งหมดทุกด้านอ่ะเปิดรับแสง
เดี๋ยวไปแต่งรูปหนังก่อน
พลอยเอ้ย
มันแต่งรูปไม่ได้อันเนี้ย
ผอ ไม่อิชิเมียเหรอ
หรอ อ่าเอาแต่คนก็ได้ไม่เอาเหรียญแล้ว
เอาแต่คน <laughs> ตอนนี้ผอบอกว่าต้องเลือกแล้วระหว่างเหรียญกับคนเอาคน
ดูนะเดี๋ยวฉันให้ดูนะ
เออจะเป็นคน เหรียญไม่ใหญ่ไหม โอเค หัวฟูอิชิเมีย ถ่ายคลิปต่อ คลิปอิชิเมียเพราะว่าน่าช่วงนี้น่าจะเป็นเวลาที่หนาวที่สุดแล้วหลังจากนี้ก็คงจะอุ่นแล้ว อันนี้ก็เที่ยววัด วัดอะไรนะ Byodoin ใช่ไหมโอเคก็คือเสร็จแล้วก็จะกลับ Kyoto station เออ หนาว แล้วถุงมือพลอยซื้อมายัง
ซื้อแล้ว
ดีขึ้นไหม
ก็ดีผมไม่ใส่เลย
เอ้ยแต่ถุงมือพลอยสวยนะเราว่าเข้ากับชุด เฮ้ย
ชอบโคตรแซ่บยังไม่ได้นวดอีร้านนั้นเลย
แต่คนน้อยดีไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว
จริง
ก็เลยเดินสะดวก
เยอะเนาะ เออแต่คนไทยเยอะดี
จะยืดมือก็ยืดไม่ไหว
จริงเหรอ
ฮะ
แต่เรารู้สึกว่า
อ่ะ
เนี่ยตั้งแต่มาญี่ปุ่นก็คือไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยช่วงช่วง Golden Week อะ
อ๋อ
น้องพลอย เออ ช่วง Golden Week ไม่ค่อยเจอคนไทย
อ๋อจิ๊บก็คนได้มีเขาห้ามมากัน
ทำไมอ่ะ
คนมันแน่นนี่เหรอ ขวาเหรออ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
โกฮิโอคาเฟ่
โกโก้
อ๋อ ตกใจหมดคุณผู้ชม เฮ้ยเดินไปมือก็จะแข็ง
แต่ก็ต้องถ่ายทำรายการ
แต่รายการก็ต้องถ่ายทำแต่แต่แต่จะถ่ายทำน้อยนิดนึงนะจ๊ะว่า มือจะอิชิเมีย
ช่วงนี้
เฮ้อ
ก็สักหนาวบางก็หน่อยเนาะ เผื่อเพื่อนๆ
หนาวจริง
เพราะว่าเรามันต้องร้อนอ่ะเรารู้สึกเราไม่ได้จะใส่อย่างนี้อยู่เชื่อว่าอยู่ได้
ต้องเอาหมวกมาคลุมถ้าเกิดอยู่เมืองไทยเขาจะนึกว่าเป็นโจรแน่ๆเลย แต่อยู่เนี่ยต้องใส่จะได้ไม่ป่วย เฮ้ย
แต่แต่เขาสดชื่นนะ
อากาศสดชื่นใช่ไหม
โอ้แค่พีสองจุดห้าเขาน้อยมาก
น้อยสูดอากาศหายใจเยอะๆนะกลับไปเมืองไทย
อ่า
พีเอ็มขึ้น
กทม อ่ะ
โอ้โห
แกเอาแก้มอัดลมเข้าไปขึ้นเครื่องบินเลย
<laughs> โอเค
เอ้าเบียร์สิบ
คุณผู้ชมใกล้จะถึงสถานีอูจิและอูจิ
สิบเยน
station นี่พอดีไปเข้าร้านชาแล้วก็ตอนนี้ปวดฉี่ตลอดเวลาฉี่ไปสองรอบแล้ว นี่มาอีกแล้ว urine เต็ม bladder อีกแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า power bank ช็อตอีกแล้ว
จริงเวลาฉี่อะเราฉี่ไม่เยอะนะจริงแต่มันปวดบ่อยแค่นั้นแหละ
เออจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราฉี่เยอะพลอยเรา
ฉี่ครั้งหนึ่งไม่เยอะแต่ว่าปวด
คือถ้าเกิดใส่โฟเล่จะเห็นฉี่หยดเลยอะ แบบ ออกมา แต่พอดีว่าไม่ได้ใส่โฟเล่ ก็เลยไม่เห็นฉี่ไหล ออกมา
อ่าแล้วถ้าเผื่อปกติมันจะไม่ไหลอย่างนั้นเหรอ
ไม่จิ๊บมันจะเอื่อยๆมันจะแบบมัน
อ๋อมันจะไม่เร็ว
มันจะเหมือนตอบลูกหมากที่มาบ้างไม่มาบ้างเราต้องเบ่งมาพุ่งไม่สุด
ใช่ มันก็นั่นอ่ะศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง ซีซี per kilo per hour อ่ะ
เออ
โอเคแฟมิลี่มา
เออ อ่ะ ตอนนี้ก็คือถึงอูจิ
ก่อนมาร้านสะดวก
station แล้ว เดี๋ยวจะต้องขึ้นรถไฟกลับ Kyoto
เรียน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Kyoto สวัสดี
ชิว ชิว
โอ๊ยเออนะ มือแข็งกดปิดรายการไม่ได้คุณผู้ชม